สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่อง MING GAME_ZONE
กลับมาเปิดร้านหมอจอร์ดในวันที่ แปดสิบเอ็ด กันแล้วค่ะ คุณจะเห็นร้านนี้ในสภาพนี้อีกไม่กี่วันแล้ว แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงร้านกันค่ะ เพื่อดาวที่เพิ่มขึ้น จะได้ไหมนะ ห้าดาว หมอ หมอมานั่งกินอะไรตรงนี้เนี่ย เขาตรวจกันโคมโคมโคม หมอมานั่งกินข้าว ฮัลโหล ช่วยเป็นหมอหน่อยเถิด อันนี้คือหมอใหม่หมดเลยนะคะ สามคนเนาะ จาก part ที่แล้วก็คือหมอเก่าเราหายไปไหนก็ไม่รู้ อ้าว ทำไมไม่ตรวจ ตรวจไม่ตรวจ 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 อ่ะ สี่ดาวครึ่ง อ่ะ L L สามนิดนึง อ่า แมวให้ตรวจแล้วจ้า สุขภาพดีมาทำไมก่อน มาฉีดยาเฉย ใช่ไหม ไหนคนไหนมาอีก คนไหนก่อน คนไหนก่อน น่าจะ อ่ะ หมอ หมอเร็ว หมอคิดเงินยัง อ่า หมอไปนอนอีกแล้ว หมอมานี่มา หมอมา หมอมา หนึ่งดาว สองดาวแล้วเนี่ย อ่า หมอทำไมหมอยมขนาดนั้นนะคะ น้อง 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 น้องอ้วกมา เดี๋ยว ปิด หมอไหวไหมอ่ะ กลัวหมอล้มมากเลยตอนเนี้ย โอเค หมอรีบรักษา แล้วหมออย่าล้มนะ โอเค น้องหายแล้ว หมออีกหนึ่งคนไหม อีกสักหนึ่งคน เพราะว่าทุกคนมันเหนื่อยล้ามากแล้ว อีกหนึ่งคน โอเค โอ้โห เราสองดาวกันเต็มไปหมดเลย โอ้โห โอเค หมออย่าเพิ่งล้มนะหมอนะ หมอรีบตรวจให้แม่นยำและฉีดยารักษา อ่ะ สามดาวแล้ว ไหนเหลือใครอีก มา หมอ หมอเร็ว หมอไปนอนอีกแล้วหมอ หมอมาเคลียร์คนไข้ก่อนค่ะ มาค่ะหมอ อ่า โห น้องตัวใหญ่ อ่า อ่า ตรวจอะไรไม่รู้ เฮ้ย ทำไมอ่ะ หมอจะล้มเหรอ เฮ้ย หมอจะล้มจริงด้วย มันจะหมดหลอดแล้วทุกคน ไม่ทัน โอเค ต้องปิดร้านก่อนนะคะ เพราะว่าหมอไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาจ้างให้ทุกคนเพิ่มทักษะนะคะ เพื่อการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรวจคนไข้ อ่า อย่าถามว่าทำไมดีใจ คิดคำไม่ออกจริงเมื่อกี้ ลูซี่มาทำไมอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราปิดปิดไม่ให้คนไข้เข้าก่อนนะคะ เดี๋ยวแบบเราเคลียร์คนไข้ไปทีละล็อตเนาะ อ่าโอเค มาเล่นกับไอ้เต้าคนนี้หน่อยสิ เขาหิวข้าวอ่ะ อุ้ยอุ้มด้วยอ่ะ ตอนแรกเราจะมาแย่งตรวจคนไอ้น้องหมาแล้วนะคะ ไม่ทันจริง อ่ะ ลูกค้าเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ทันไหมทันไหมทันไหม ใครโทรมาอีก โอ้โห ตรวจ น้องแมวอยู่ดีก็รู้สึกมีเสน่ห์ขึ้นมา คือไงวะ หมอ หมอโอเคหรือเปล่า หรือหมอเป็นอะไรก่อน โอเค หมออยู่ไหนนะ โอเค ทำให้ใจเย็นลงก่อน ลิ้นมันไปหมดแล้วเนี่ย อ่า วันนี้หมอค่อนข้างแบบ อ่ะ ต้องเข้าเครื่องเหรอ ต้องไปเครื่องแล้วล่ะหมอ หมอพาไปไหนอีก โห เครื่องไกลเนาะ ไกลมาก เอ้ย ทำไมน้องไม่เข้าเครื่อง อ้าว เป็นอะไรอ่ะ นี่ก็เต้น เต้น อ่ะ เต้น โอเค ปิด เดี๋ยวปิดร้านละ กำไรสองพัน เราจะมาสร้างร้านใหม่นะคะทุกคน เพื่อ อ่า ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกัน แต่เพื่อห้าดาวของเราละมั้ง ไม่ก็คือรู้สึกว่าคนไม่ค่อยชอบแบบที่เราเป็นห้องห้องเท่าไหร่ค่ะ ก็เลย เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็นแบบโล่งๆ สบายๆ เห็นทั่วถึงกันหมดนะคะ ไม่ต้องคิดถึงเรื่อง อ่า เชื้อโรคเชื้อโรคตามโลกแห่งความจริงมากนัก อันนี้คือกอแบบคูณห้าแล้วนะทุกคน ก็รู้สึกว่ามันช้าอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามิงติดคูณสองอะ เวลาดูอะไรอะ อาจจะดู ทุกคนอาจจะดูว่ามันเร็วมาก แต่มิงรู้สึกว่ามันช้าอยู่อะค่ะ แต่มันปรับได้แค่เท่านี้เลยทุกคน ข้างหน้าเราก็จะปรับเป็นเปลี่ยนเป็นสวนนะคะ ตอนแรกร้านเดิมเนาะเราเป็นแบบโล่งๆ เพื่อให้ลูกค้าเดินเข้าร้านได้สะดวกเนาะ อันนี้ก็คือเราปรับให้มันเป็นสวน มีดอกมงดอกไม้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราหาเก้าอี้มาตั้งหน้าร้านสองตัวนะคะ ไม่รู้ให้ใครนั่งแต่ตั้งไปก่อน อันนี้ก็คือเอามาจากร้านเดิมเนาะ เพราะว่าทุกอย่างเราอัปเกรดหมดแล้ว ก็เลย เสียดาย <laughs> เสียดายแบบที่อัปเกรดไปนะคะ ก็เลยเอามาร้านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเราจะกั้นเป็นแบบโซนทางเข้าเพื่อให้คนมาแบบซื้อของเช็คองเช็คอินอะไรอย่างงี้ ตอนแรกคิดว่าแบบ เฮ้ย แสง อ่า แสงเหลืองเนี่ยมันสวยดี แต่ก็มองไปมองมามันรู้สึกแบบ มันไม่ค่อยไอ้นี่กับร้านเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นแสงขาว อันนี้ลงเครื่อง อ่า เช็คอินเนาะ แล้วก็ตกแต่งด้วยม่านด้วยอะไร เพราะว่าเราลงหน้าต่างไปเยอะมากๆเลย แล้วก็มาเลือก วอลเปเปอร์ กัน ก็รู้สึกว่าอยากได้ร้านโทนขาวส้มอะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็ อืม มันสวยดีไหม ก็เลยเปลี่ยน อ่ะ เห็นพัดลมใส่พัดลมนะคะ แล้วก็หาไฟที่แบบว่ามันออกขาวๆหน่อยเนาะ ไม่ได้เหลืองติดเหลืองขนาดนั้น อ่ะ ตกแต่งด้วยต้นมงต้นไม้ อ่ะ สรุปไม่รู้ธีมอะไรแล้วตอนนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะเป็นขาวส้ม อ่ะ มีดอกไม้ต้นไม้เข้ามา อ่ะ ขาวส้มเขียว อ่ะ ธีมอะไรกัน อ่ะ ออกมามองนอกร้าน อ่ะ ไม่สวยใสๆ มันลายตาข้างใน อ่ะ เปลี่ยนอีกค่ะ เป็นน้ำตาลเนาะ ก็มาเลือกวอลเปเปอร์กัน อ่ะ อันไหนสวย อ่ะ อันนี้สวยเป็นฟ้า อ่ะ งงไปอีกจ้ะ ตอนแรกว่าจะขาวส้ม มาฟ้าส้ม อ่ะ มีดอกไม้ มีต้นไม้ อ่ะ ข้างในก็ติดแบบเพลนๆไปนะคะ เป็นหลายสีสัน อ่ะ มาเลือกประตูกันนะคะ โอเค ติด อ่ะ ห้องน้ำอยากได้เป็นความแบบน้ำตาลดำเหมือนห้องที่แล้ว อ่ะ ก็จัดไป อ่ะ ติดประตงติดประตู อ่ะ ทำเหมือนเดิม เหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาทุกคน มันเมื่อกี้ไม่ได้ค้างนะคะ ไม่รู้มันเป็นอะไรกัน น่าจะไปไหนสักที่แหละ แล้วไม่ได้ตัดออก ขอโทษค่ะ อ่ะ เราก็มาห้องน้ำโทนดำ อ่ะ มีต้นมงต้นไม้ดอกมงดอกไม้ อ่ะ อันนี้มันอาบได้จริงนะทุกคน อ่ะ ใช้ทรงใช้สูตรเลื่อนขึ้นหน่อยนิดนึง อันนี้ครัว อ่ะ อ่ะ เตากงเตาแก๊ส อ่ะ อ่ะ ตกตรงตกแต่งครัวนิดนึง อ่ะ อ่า ถังขยะค่ะ ถังขยะ อ่า แล้วก็หาโต๊ะมาตั้ง อ่ะ ไม่สวยวางฝั่งนี้ อ่า ฝั่งนี้ดีกว่า แล้วก็ข้างในมันมันโล่งจัง อ่ะ เลื่อนไปหน่อยเพื่อความสะดวกสบาย อ่ะ อันนี้มาตั้ง เดี๋ยวเอาเตียงมาตั้ง อ่ะ โทนฟ้าก็ยังมาอยู่นะจ๊ะ อ่ะ ติด อ่ะ ต้นมงต้นไม้นิดนึง อ่า ที่วงทีวีเอามาจากบ้านเก่า อ่ะ ทำไง หาโซฟามาตั้งจ้า แล้วก็ปูพรมข้างในไม่ได้ปูพรมแบบ อ่า เลือกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านเองตัวเองเนาะ อันนี้ก็ปูพรมเป็นสีครีมนิดนึงนะ เพื่อไม่ให้มันแบบลายตา อ่ะ หาโซฟงโซฟามาตรงมาตัดนะคะ อ่ะ ต้นมงต้นไม้ก็ลงนะจ๊ะ อ่า ติดให้มันรอบร้านให้มันดูสดทรงสดชื่นนิดนึง เพราะว่าน้ำตาลอาจจะแบบ ทะมึนทะมึนไปอะเขาบอกว่าให้เพิ่มที่นั่งพักหรือตกแต่งอะก็เพิ่มไปจ้ะอะที่ชงที่ฉี่แมวก็มา แล้วก็ที่นงที่นอนสัตว์เลี้ยงนะคะก็ไม่เห็นมีสัตว์ตัวไหนมันนอนทุกคนก็ต้องมีไว้ก่อนอันนี้ก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เตาผิงก็ให้แบบสัตว์ได้แบบอืมอยากมาตรวจตรงนี้อ่ะเปิดลาววันที่สามสิบแปดจ้ะแม่โอ้โหปวดกรามไปหมดเลยภาค อ่ะอ่ะลืมล็อกค่ะ ล็อกหน่อย จำไม่ได้แล้วว่าล็อกอ่ะอนุญาตให้พนักงานนะคะแล้วก็ไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าเนาะ ร้านใหม่ก็ออกจะแบบ โล่งๆนิดนึงแต่ว่าเราลืมไปค่ะทุกคนว่าทุกคนอะที่มาเช็คอินอะหรือมา ซักประวัติตรงเนี้ยเขาก็จะกองอยู่ตรงนี้ทุกคนเขาไม่เข้าร้านเว้ยเขาไม่ได้เข้าไปข้างในตรงโซฟาเพราะฉะนั้น เราจะเปลี่ยนจ้ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนขอตรวจกัน โอเค อ่ะน้องไปไหนอ่ะ อันนี้คือแบบวิวข้างนอกแบบเทควิวด้วย รอบไอ้นี่เลยนะคะอ่ะคุณคุณคุณเป็นญาติคนไข้คุณไปทำอะไรตรงนั้นคะ อ่ะเห็นไหมว่าทุกคนมันโล่งมากอ่ะคือคนที่เข้ามาคือคนที่หมอได้พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาเขาก็เลยมายืนเฝ้าใช่ไหม อ่ามาตรวจอีก เพราะฉะนั้นคนที่รอด้านนอกอ่ะทุกคน เขาไม่เข้ามาเว้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแต่ เราจะเปลี่ยน อี พี นี้ไหม ไม่รู้ เนี่ยทุกคนเขาก็จะออยตรงนี้แล้วก็พื้นค่อนข้างสกปรกนะคะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ที่เดียว แล้วเครื่องเราอยู่ข้างใน เราต้องแก้ปัญหานี้ แต่วันนี้เราขอตรวจก่อนอันนี้คือบ่นไปเรื่อยๆนะทุกคน โอเคน้องเป็นไรมาน้อง ใจร้อนมากเอ้ย หงุดหงิดมากนะคะ ทุกคนว่ามันสวยไหมอะไข้เด็กไข้เด็กต้องไปเครื่องหรือเปล่าอ่าจริงด้วย เขาคุยอะไรกัน โอเคมาเครื่อง อ่ะคิดตังยังหมอคิดตังยังมามารับคนไข้นิดนึง อ่า เราเปิดมาสิบสองชั่วโมงแล้วนะคะ เหมือนเราจะลืมกดปิดไม่ให้ลูกค้าเข้าหรือเปล่า อ่ะ ไม่มีลูกค้าแล้ว เฮ้ย โอเค ยังไม่ออก ตกใจ เดี๋ยวเราให้พนักงานเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรา อ้าว มีแมวติด มีแมวติดในนี้ เราต้องปลดล็อกประตู ให้ไอ้เต้าออกมา โอเค ปิดร้านได้ สามพันสอง บาทนะคะ ก็โอเคอยู่อ่ะ วันที่สองทุกคนอาจจะเห็นว่าเราได้เอาที่ตรวจออกมาข้างใน แล้วก็เอาเครื่องใหญ่ออกเข้าไปข้างออกมาข้างนอก แล้วเอาเครื่องใหญ่เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ที่เช็คอินที่ซักประวัติเนี่ยก็ได้เอามาแทนโซฟานะคะ แล้วก็เอาโซฟาอีกสองตัวเนี่ยไปวางตรงที่เช็คอินเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ย้ายตรงตัวขาย อ่า ขายของในร้านไปนะคะเหมือนมิงไม่ได้พูดนานเลย มิงคิดคำไม่ออกเลยว่ะ โอเค เดี๋ยวล็อก อันนี้คือล็อกจริงนะ แล้วชอบมาล็อกตอนแบบอยู่อย่างเงี้ยทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เมื่อกี้อยู่หน้าร้าน คุณหมอชอบเต้นมาก คืองงมาก เต้นแบบ เต้นยับ เต้นไม่สนอะไรทั้งสิ้น แต่ละตัวดีกว่า เขาก็ต้องแบบการคลายเครียดอะเนาะ โอเค เราเปิดมาหกชั่วโมงแล้ว จมูกนิวเคลียสอ้าว หมอมารักษาหมาก็เอ้ย ยังมาโทษมาทำไมอ่ะ อ้าว ลุงคนนี้ เสียชีวิตในร้านของเราหรือ โอ เอ็ม จี มากนะ ไม่ ทำอะไรไม่ได้ด้วยค่ะทุกคน คือเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว เอ้ย เรายังไม่ได้คิดเงินเขาด้วยทุกคน อ้าว ไปแล้ว ไปปุย วันคริสต์มาสที่มีคนตายและ ซันตาคลอสมา กับยมทูต คือไม่รู้จะเศร้าหรือดีใจ คืองงมากอะแบบ อะไรนะ แต่เราก็ต้องมี อ้าว ไปแล้ว เราก็ต้องมีความเป็นหมอนะคะ ตรวจต่อจ้า อันนี้เหมือนว่า อ่า คุณหมอท่านอื่นตรวจแล้วรักษาแล้ว แต่ว่าน้องยังไม่หายนะคะ เราก็เลยเอามาตรวจเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด เปิด เปิดได้ไหม เปิดด้วยกันอะ ไม่ได้นะคะ เราปิดร้านไปเลย โอเคค่ะ มาวันที่แปดสิบห้า ทุกคนสังเกตนะคะ สังเกตนะ อ่ะ เดิน เดินไปแล้ว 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 อ๋อ มาอัง โห นึกว่าจะมาเต้น อ่า ทำงานแล้วค่ะ คุณหมอของเรารีบทำงานมาก เราจะ เรามีแผนว่าเราจะเปิดคลินิกแค่ประมาณ คือเปิดให้ลงประเวียน ลงทะเบียนซักประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณห้าทีเนาะ เอ้ย ห้าชั่วโมง แล้วเราก็จะปิดแล้วนะคะ ก็มันจะไม่เกินประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้ อ่า การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมั้ง อะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ไปอ่านมาที่เราจะได้ห้าดาวก็คือเราต้องมีความแม่นยำในการตรวจโรคนะคะ เหมือนที่มินกดอะ คือช่วงที่มินกดมันจะเป็นแบบสุ่มๆ ความ ความ ความส่วนตัวนะว่ามันเราก็จำไม่ได้ว่าถ้ามาในลักษณะนี้ต้องกดอะไร เรา เราก็จะสุ่มๆไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราไปอ่านมาว่า เออ ถ้าอยากได้แบบเพิ่มดาวอะ เราอาจจะต้องลดการตรวจที่แบบว่าไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นอะ เออ ลง เราก็ต้องตรวจแบบเจาะจงไปที่อาการเลย เช่น อ่า น้ำลายฟูมปากมา อ้วกอาเจียนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องตรวจเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับปากอะไรเกี่ยวกับอุณหภูมิอะไรอย่างงี้ อ่า มันก็จะแบบเพิ่มขึ้น ก็เดี๋ยวลองดูค่ะ อ้าว ทำไมตรวจไม่ได้อ่ะ หลายรอบแล้วนะโอเค ได้สักที อ๋อ แล้วอารมณ์เรา มันเป็นที่อารมณ์เราเหมือนกันนะคะ เราอารมณ์เราต้องไม่แบบ ไม่ อ่า แย่เกินไป อันนี้แย่แหละ เพราะฉะนั้นสัตว์จะได้ความเครียดจากเราไปด้วยนะคะ เวลาตรวจตรวจไปมันก็จะขึ้น เนี่ย อันเนี้ยคือแบบ อารมณ์เราไม่ค่อยดี โอเค เครื่องนี้ไม่ค่อยมีคนใช้นะคะ นอกจากเรา แต่เราตั้งไว้เฉยๆทุกคน โอเค หมอหิวข้าว หมอมาเล่นกับน้องหน่อย อ้าว โอเค ปิดร้านแล้ว วันที่ แปดสิบหก วันนี้มีวิญญาณ คุณลุงคนนั้นนะคะ ที่มาเสียชีวิตในร้านเราในวันคริสต์มาส ที่มีซานต้าและยมทูตมา ปะทะกันก็งงๆอยู่นะคะ ก็มาหาเรา เราตั้งสุสาน คุณลุงคนนี้ไว้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านหน้า คลินิก อ่ะ ก็แบบให้ญาติให้ยงให้ญาติแกมารับไป แต่ก็ยังไม่มีใครมานะ ยังไม่มีใครมาร้องไห้อยู่หน้าหลุมศพก็เลย อาจจะต้องปลดปล่อยวิญญาณ ไปอ่ะดาวเพิ่ม เนี่ยมันลดลดเพิ่มเพิ่มลดลดเพิ่มเพิ่มทุกคน มาทำไม อ๋อ มาหา ผู้หญิง คนนี้สตรวจค่ะ นะตรวจไว้อย่างเงี้ยคือตรวจไว อ่ะต้องไปเครื่องแล้วปะ ไปไหนอ่ะ อ่ะรักษาเสร็จแล้วเหรอ เท้ายังแดงอยู่เลยนะเมื่อกี้ จริงเหรอ หมอ หมอหลอกคนไข้ปะเนี่ย สามดาวครึ่ง อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีพยาบาลไม่พอใจกลับบ้านไปแล้วหนึ่งคน อ๋อ ไม่ใช่กลับบ้านลาออกเลยจ้ะแม่ อ่ะเดี๋ยวเราเอาคนนี้ออก หน้าตาไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่ เคสปิดร้านก่อนนะคะวันนี้ เราเลือกใหม่ อ่ะ เอาคนนี้แล้วกัน มาอีกวันหมอจอร์จมาทิ้งขยะอะไรหน้าร้านนี่คะ อ่า เต้นละหนึ่ง เต้นละหนึ่ง อ่ะ โอ้โห ทุกคนเขาเป็นหมอหรือเขาเป็นภารโรงคะเนี่ย แต่ก็เข้าใจอะว่ามันขวางหน้าร้านนะเนาะ โอเคไปตรวจเลยจ้า ใครมาไปตรวจเลยจ้า จำไม่ได้แล้วนะจ้าว่าใครเข้ามาก่อนใครเข้ามาหลังเนี่ย กดโดนคนไหนก็เอาไปเลยจ้า การตรวจ อ้าว ไม่พอใจอีกแล้ว เขาลาออกหรือเปล่า ไม่ลาออกค่ะ เดินกลับไปตรวจอย่างง่ายดาย ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มเงินให้เขานะ เพิ่มเงินเดือนเนาะ โอเค สุขภาพดี อ้าว กด อ่า เดี๋ยวเราเดินมาเพิ่มเงินเดือนให้เขาก่อนนะคะ อ่า ดีใจละหนึ่ง หมอไปไหน หมอไปกินข้าวอีกแล้ว หมอ เพิ่มเงินเดือนก่อน เพิ่มเงินเดือนก่อน คนไข้เริ่มไม่มีแล้วนะคะเนี่ย โอเค เพิ่มเงินเดือนอีกหนึ่ง อีกหนึ่งรอบ โอเค สี่ดาวแล้ว เอาใครตรวจอยู่อ่ะ ไหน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 คือสัตว์ อ๋อ หมอคนใหม่เดินมาชวนนะคะ เอ้ย เดินมา ตรวจนะคะ อันนี้เพิ่มให้เพิ่มทักษะนะคะทุกคนจ้างให้เพิ่มทักษะเนาะ เดี๋ยวเราคลิกคนใหม่ด้วยไม่รู้อ่ะไม่ได้ เพราะว่าคนใหม่ตรวจอยู่นะคะ เราพูดคุยกับพนักงานเรานิดนึง อ่า ทำไมตรวจนานจัง อาบน้ำรอกิน อ่า ตรวจเสร็จแล้วจ้า มาเร็ว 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 โอเค ปิดร้านจ้า มา หมอจอดเล่นกีตาร์รออ่ะ เวลาเปิดร้านเลย ทุกคนเห็นไหม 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 เขาเต้นกันแบบ อ๋อ เราทำร้านใหม่เราติดลำโพงเพิ่มนะคะ แบบ ทุกที่ต้องมีลำโพงอะไรอย่างงี้ โอเค นี่นี่นี่ เอวเขาดีจริงๆเลยนะข้างหลังอะ ไม่ตรงไม่ตรวจเต้นอย่างเดียวเต้นอย่างเดียวเลยจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวต้องมีวิจารณ์การทำงานแล้วนะ เธอไปทำงาน เอ๊ะ เต้นไม่เกรงใจเจ้าของคลินิกเลยอะ ไปยังไปยังจะไปยังอ่าไม่ไปไม่หยุดด้วยโอ้ไม่หยุดอะ เธอ โอเคไม่ให้คนไข้เข้ามาแล้วนะคะ ไปยังป้าไปยังอ่ะ ป้าป้าไปเต้นอยู่ตรง โอเคเรารับคนไข้อีกหนึ่งคนนะคะ อีกหนึ่งตัวสิ อ่า และแล้วคุณป้านั้น ก็ได้ทำการตรวจสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันงงกับนางมากนะนางเต้นทั้งวันเลยจริงๆ มีคนโทรมาอีกแล้ว จมูกนิวเคลียส โอเค คนนี้สี่ดาวอยู่ ก็ชวนคุยนิดนึง อ๋อ ไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย โอเค เราเริ่มตรวจจนเกือบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งท่านนะคะ เป็นหมอคนใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามาในวงการแพทย์เลย ไม่รู้ว่าแต่ก่อนนั้นคุณหมอท่านนี้ได้ทำอะไรมานะคะ อ่ะ เหลืออยู่หนึ่งคนค่ะ อ้าว ทำไมอ่ะ มาตรวจโรคก่อน อ้าว ทำไมไปเครื่องนั้นน่ะ ไปตรวจโรคก่อน มาตรวจโรค เดินตามมาซะดีๆ เจ้าเหมียว เจ้าแบบอ่าเต้นเต้นอ่าเต้น อืม คนไข้หมดแล้ว อืม มีสักนิด อืม อืม โอ้ เอลดี เอลดี โอ ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น เอลดีมาก อืม เอลดี คนอื่นเขาเหนื่อยหน่ายกันหมด นี่เต้นกันแบบ อืม เพลงมันๆแหละเนาะคลินิกนะ ไม่เปลี่ยนลำโพงแล้วจ้ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ วันนี้ ปิลันจ้า เจ็ดร้อยกว่าบาทก็โอเคอยู่กู ไม่มีอะไรให้แลกกันนะคะวันนี้ อ่ะ ทุกคนเห็นว่าเขามายืนกองกันตรงเนี้ย <laughs> เจ้าเดินเจ้าประจำนะคะ ที่เต้นเนี่ย อ่า อย่างน้อยวันนี้เขาก็ตรวจไว คุณหมอออกมาค่ะ คุณหมอ คุณหมอเสียใจเรื่องอะไรคะ คุณหมอต้องมารับลูกค้านะคะ อ่า ผู้ป่วยนะ ไม่ใช่ลูกค้า ตรงนี้ไฟมันมืดนะ ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย หิวข้าวแม่ หิวข้าวมา อ้าว มีคนมาแย่งแท่นตรวจเรา เราเอาสีชมพูก็ได้ เฮ้ย หมอตรวจแล้วๆนะ หิวข้าว โอ้ ใจเย็นๆนะเจ้าหนู เดี๋ยวหมอให้ขนมกิน เฮ้ย จริงเปล่าฮะ มันไม่จริงหมอหลอก หมอหลอกหิวข้าว เจ้าหนูมาตรวจก่อน แม่หมอหลอก หมอบอกจะให้ขนม เฮ้ย ตรวจเสร็จแล้ว ไปกินยัง อ้าว หมอเดินหนีเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตรวจแล้วเราก็จะปิดร้านกันแล้วนะคะ วันนี้ได้มาสี่ดาว ก็ดีใจเนี่ย ดาวมันขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคน แล้วก็เปลี่ยนร้านใหม่ด้วย ก็คิดว่าดาวจะเพิ่มขึ้นในเร็วๆนี้ เพราะว่าอีก ยี่สิบ part ก็ไม่ถึงสี่ อีกสิบ part โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันมาถึง อี พี นี้ ก็เตรียมใจไว้แล้วว่ามันอาจจะไม่ถึงห้าดาวแหละ แต่ก็อยากทำให้หนึ่งร้อยวันเนี่ยเต็มที่ที่สุดนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดดูกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แถมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกๆคลิปด้วยนะ